สวัสดีนาๆนะครับวันนี้ผมได้ออกมาตกปลาอีกหนึ่งวันนะครับก็เป็นวันอาทิตย์นะออกกะดึกมาด้วยนะ ก็ เมื่อคืนนี่ไปทำงานนะครับก็มีน้าท่านหนึ่งเดินมาทักนะ บอกว่ามีหมายนะครับ เป็นคลองนะ ตรงหลังร้านแบงค์ยางซ่านี่ แบงค์ยางซ่าน่าจะรู้จักกันนะว่าเป็นใครนะ ก็ บอกว่าโอ้โหปลาช่อนขึ้นเยอะมากนะ คนไม่ค่อยมาตีเพราะคนลงไข่เยอะนะ อันนี้ผมก็ เกิดอาการคันนะ ก็เลย เอานี่ตื่นมาแล้วตอนนี้3 โมงจะ4 โมงเย็นแล้วนะก็เลย มาลองดูให้หน่อยนะแต่โหตัวปลาช่อนขึ้นเยอะจริงนะเยอะจริง ขายก็เยอะ <laughs> ไงเดี๋ยวลองดูดีกว่านะว่าจะโดนไหมนะ เห็นสภาพหมายแล้วก็เคยมานะหมายเนี้ย แต่ไม่ได้มานานมากแล้วนะ น่าจะหลัก2 ปีได้นะ โหปลาช่อนขึ้นเยอะจริงๆนะเปรียวปากเดี๋ยวลองดูกันนะครับวันนี้ กับผมน้าเต่านะฮะแล้วก็หมายคลองหลังร้านแบงค์ยางซ่า เดี๋ยวลองดูกันครับวันนี้ กับหมายคลอง หลังร้านแบงค์ยางซ่านะ วันนี้เอาชุดสปินนิ่งมานะครับ ก็ เดี๋ยวเล่นเป็นปลายาง นะ เป็นปลายางลาพาร่านะครับตัวนี้3 นิ้ว แล้วก็ตะกั่วทางสเตน 3.5 กรัมนะ ดู จุดที่ปลาขึ้นเนี่ยนี่ขึ้นตรงนี้ หมายค่อนข้างสวยเลยนะครับ สวยถึงสวยมากนะ จะมีคนมา ลงข่ายกันก็ น่าจะพอสมควรนะดูจากร่องรอย ริมตลิ่งแบบนั้นสวยมากนะ ขึ้นอีกตัวหนึ่ง นี่ลองเล่นตะลิ่งไกลๆฝั่งนู้นก่อนนะ แหม่หมายค่อนข้าง แจ่มแมวเลยนะบอกได้เลยว่าแจ่มแมวมากหมายนี้ สวยครับ มีตัวขึ้นอยู่นะไกลๆ เราไม่รู้ว่าเขาจะกัดอะไรนะ มีขึ้นใต้ผักตรงนี้ตัวหนึ่ง มีขึ้นใต้ผักตัวหนึ่ง เดี๋ยวลากลอดใต้ผักนี่มา ใช่ไหมเอ่ย มีอาการ กระตุกนะเมื่อกี้นี้ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ แหม เกร็งเข้ามือรอแล้วนะ ลองฝั่งนี้มั่งเดี๋ยวเลาะ ผักนี้มันจะเป็นทางเข้าไปในร่องนานะ เป็นปากท่อนะ จุดไหนมีตัวกัดจุดไหนมีตัวขึ้นลองดูฮะ กัดแล้วครับนี่ครับนี่ ฟองขึ้นนะตัวไม่น่าใหญ่นะตัวไม่น่าใหญ่แต่ก็ไม่แน่ ฟองวิ่งมานี่แล้วนะสายยังวิ่งอยู่นะ สายยังวิ่งอยู่จะติดผักจะติดผัก สายยังวิ่งอยู่นะ ฮะ สายออกไหนเอ่ย เข้าริมนะฮะ เอาละครับ อุ้ยออกกลางออกกลางออกกลางแม่ ดีที่ยังติดนะ เกือบหลุดเหมือนกัน แรงดีอะแรงดีตัวนี้แรงดี ติดมุมปากงี้ไม่น่ารอดนะ แวบเอาละครับแต้มแรกนะฮะ มาแล้วนะครับ นะ โอ้โหใสใช้ได้เลยไซส์สวยนะไซส์สวยนะ นะครับ นี่ฮะ ปลายางละพล่านะ กับปลาช่อนไซส์นี้ตัวนี้ประมาณ5 ขีด 6 ขีดได้ 5-6 ขีดได้นะ ซัดเข้าไปเต็มปากเลยนะ โอเคครับแต้มแรกครับกับคลองหลังร้านแบงค์ยางซ่านะครับ แต้มแรกผ่านไปสวยงามนะ เดี๋ยวลองเลาะผักดูอีกทียังมีตัวขึ้นอยู่นะ คือตรงนี้มันเป็นปากทางเข้าบ่อนะ เป็นที่พักน้ำนะครับ กี้เห็นม้วนขึ้น หัวเข้าผักเลยนะ ไซส์น่าจะเป็นโลแหละ ลองไล่ดูสองสามไม้นะ ถ้าเขายังอยู่ริมๆก็น่าจะกัดนะ แต่ถ้าเข้า ปากบ่อไปแล้วก็อดนะ นี่ขึ้นตรงนี้อีกตัวนึง ค่อยๆไล่มานะริมๆเนี่ย น่าสนใจที่สุดแล้วนะ นี่โอ้โหตัวนี้ ขึ้นนิ่มๆเลยขึ้นนิ่มๆเลย กลางคลองนะ จิบตรงไหนตีใส่ตรงนั้นนะฮะ นี่ไงกัดแล้วนี่สายวิ่งปูดเลยนี่ ฟองขึ้นนะฮะ โอ้ยอ้าวหยุดไปแล้ว วิ่งนิดเดียวเอง เข้าริมนะ เข้าริมเข้าริมยังอยู่ไหมเอ่ย อยู่ครับอยู่ จะออกแล้ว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 เอาละ เข้าริมตัวนี้เข้าริมแน่นอนจะเข้าปากบ่อ โอ้โห ย้อน โอ้โหหลุด โอ้โห เข้าต่อ โอ้โห แม่ โหตรงนี้วิ่งเข้าต่อนะตรงนี้มีต่อ โอ้โห เฮ้ยขนลุกนะ แบบนี้ขนลุกนะ โอ้โหเข้าต่อท่วมเลยตรงนี้ แม่ เบ็ดจะง้างนะ ง้างป่ะ ไม่ง้างนะไม่ง้างไม่ง้าง แม่เสียดายครับตัวนี้เสียดายเสียดาย แม่เสียดายครับ วันนี้จังหวะไล่สายไม่เฉียบคมเลยนะ <laughs> นะสติสตังไม่ค่อยจะดีเพิ่งตื่นนะ อ้าย โอ้ยังอยู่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 อยู่ใกล้ๆนี่เลย ใกล้ๆนี่เลย หันหัวเข้าผักนี่เลย ยังอยู่นะยังอยู่ กัดไม่กัดอีกเรื่องนะ แต่น้ำตรงนั้นขุ่นคลักแล้วนะ มันน่าเสียดายเหลือเกินนะ การไล่สายนี่สำคัญเหมือนกันนะ บางทีกัดแล้วเราไม่รู้เขาไปทางไหนเหมือนกันนะมัน เดาทิศทางยากอยู่นะ แต่เมื่อกี้ตีจิบลงอ่างกัดอีกแล้วกัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวนี้วิ่งเดี๋ยวนี้วิ่งวิ่งวิ่งค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งด้วย แต่สายผมอะ สายผมไปอยู่บนผัก เดี๋ยวไปเดินไปใกล้นะ ยังอยู่ไม่เอ่ยยังอยู่ไม่เอ่ย ออกกลางนะตัวนี้ออกกลางชัวร์ๆออกกลาง อ้าวล่ะครับโดดนี่แหละนี่แหละ นี่ นี่แหละครับ ไหลสายชัวร์นะ ยังไงก็ได้ตัวนะ โอ้เขาผักเขาผัก โอ้โหตัวนี้ไซโลตัวนี้ไซโล ตัวนี้ไซโลกลืนปลายยางมันลงไปเลย โอ้โหเด็กนะยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอม อุ้ยปลายยางลงคอไปเลยนะเดี๋ยวนี้ แวบเอาแล้วครับ แต้มที่สองนะ โอ้ตัวนี้ไซโลครับ สวยๆเลยนะสวยๆเลย ขอ ใช้คลิปเปอร์นะตรงนี้ นี่ เดือดเดือดครับบอกเลยว่าเดือด อึ๊บเอาล่ะครับ แต้มสองนะ หมาย หลังลานแบงค์ยางซ่าตัวนี้เกือบโลแหละนะน่าจะเกือบโลแหละ สวยๆเลยนี่กลืนใบยางเลยอ๋อไม่กลืนติดมุมปากโอ้ย โอเคครับแต้มสองนะสวยๆครับวันนี้ ขยับมาตรงนี้นะ นี่หลังอู่นะแบงค์เลยนะโอ้ดีขึ้นตรงนี้เลย ขึ้นใกล้ๆเลย นะในอู่นะแบงค์ยางซ่านะ ข้างหลังเลย ขึ้น2ตัวแล้ว เหลี่ยมนี้สวยนะต่อเยอะดีนะผมชอบนะ <laughs> เดี๋ยวกุญแจรถไปก่อนดีกว่าอันตราย อันตรายอันตราย เดี๋ยวปลาลง นะเหลี่ยมนี้ค่อนข้างสวยนะ นี่จุดตรงเนี้ยลาบเลยคนมาหาเยอะนะ ตรงนู้นก็ขึ้น เอาตรงนู้นก่อนเลยอ่ะต่อเยอะๆนะ ขยับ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  ขยับนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ตีไปมีตัวขยับเลยฮะ กัดเลยกัดเลยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่นะใช่ สายวิ่งสายวิ่งอยู่ สายวิ่งอยู่นะ วิ่งไปไหนเนี่ย ปล่อยนะฮะ ปล่อย ปล่อยนะกัดแล้วปล่อย ไม่ น้ำลึกอยู่นะ นี่หูขึ้นตรงนี้ตัวเบลอเลย ตีไปริมๆนู่นเลย ไม่ค่อยมีใครมาตีนะดีจัง <laughs> หมายอย่างนี้ ชอบนะ หมายสวยๆแบบนี้ไม่มีคนมากวนเนี่ยดีมากเลยชอบมากเลยนะ ไล่บ้วนอยู่คนเดียวนะอย่างนี้ ยอมอดนอนตั้งแต่เช้าก็ดีแล้วนะ แต่จริงๆเมื่อเช้าก็ไม่ว่างด้วยนะไปธุระมากลับมาตอน เที่ยงๆนะ แล้วก็ 4 โมงเย็นก็เลยได้ออกมานะนอนไปแป๊บนึงนะ พักผ่อนหน่อยนะ การพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ อย่ามัวแต่ ตกปลาโอ้โหกัดไม่โดนกัดไม่โดน กัดไม่โดนกัดไม่โดน ฟองบึ้มบึ้มเลยนะ ฟองบึ้มบึ้มเลย นี่ใต้ผักนี่ก็ขึ้นอีกโอ้โหตรงนี้ สวยงามตรงนี้สวยงามจริงๆบอกได้เลยว่าสวยงามมาก โอ้ตรงนี้ตัวขึ้นดุเดือดเลยนะฮะ น้ำไม่ลึกนี่กบยางก็น่าจะตีได้นะ แต่น้าคนที่บอกผมให้มาตีเนี่ยเขาก็ตีกบยางนะ เขาบอกว่า พี่ชอบ Texas พี่ลองดูผมว่ากัดดีนะ กัดดีจริงครับ แต่ความอ่อนของผมเองนะทำหลุดไปตัว นะ อ้าวกัดเลยนี่ไงนี่ไง นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะฟองขึ้นยางขึ้นแล้วฟองขึ้นแล้วสายวิ่งแล้ว ฟองขึ้นแล้วสายวิ่งแล้วตรงนี้ก็กัดนะ ไล่สายตึง ไล่สายตึง ย้อนครับย้อนย้อนย้อน ย้อน ปึ๊บเอาละครับ สายเป็นไงสายสวยสายสวยลงคอไปเลยตรงนี้ลงคอไปเลย อ้าว นี่ครับ อีกหนึ่งหน่วยตัวนี้ลงคอไปเลยนะฮะปลายาง นะ สายกำลังสวยๆเลย5-6 ขีด ไม่ถึงน่าจะประมาณ5 ขีดตัวนี้นะ อีกหนึ่งแต้มครับ โอเคครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะ ก็ประมาณ 6:30 แล้วนะ3 แต้มนะครับวันนี้3แต้มสวยๆเลยนะ3แต้มสวยๆเลย กับหมายคลองนะครับ ที่จริงเลยเรียกคลองสำเรือนนะคลองสำเรือนแต่ว่าผมมาเข้าทาง ปูแบงค์ยางซ่า นะก็ ลองเข้ามาดูกันนะครับ ก็น่าจะเป็นหมายมหาชนอีกหมายหนึ่งนะฮะในอยุธยานะที่ คนตกเยอะนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะ เคี่ยวปลาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับผมวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จกับเวลา2ชั่วโมงนิดๆนะครับ ยังไงฝากกันนะกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องตกปลากับน้าเต่าด้วยนะครับนะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาซ้ำแน่นอนนะเดี๋ยวติดตามภาค2ได้เลยมาซ้ำแน่นอนนะ โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ